ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร ถือเป็นประเพณีงานบุญสำคัญ และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนคร ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงออกพรรษา ในงานแห่ปราสาทผึ้ง จังหวัดสกลนคร ชาวบ้านจากทุกหมู่บ้านจะมีการจัดทำปราสาท ซึ่งสร้างมาจากขี้ผึ้งเป็นส่วนประกอบหลัก จากนั้นจะมีการจัดขบวนแห่อย่างสวยงาม อันประกอบไปด้วย การแสดงพื้นบ้าน การแต่งกายพื้นเมือง การรำมวย หรือกระทั่งการฟ้อนภูไท จากนั้นทุกขบวนแห่ปราสาทผึ้งจากแต่ละหมู่บ้านจะนำปราสาทผึ้งไปถวาย ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ประเพณีปราสาทผึ้งเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเป็นเวลานานในภาคอีสาน แต่จะเป็นที่รู้จักมากและแพร่หลายในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยมีจุดประสงค์ของประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกันระหว่างความเชื่อในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว และการทำบุญใหญ่ในช่วงออกพรรษา ซึ่งเป็นงานบุญที่มีความเชื่อกันอย่างแพร่หลายว่าจะได้รับอานิสงส์มาก หลังจากที่ชาวบ้านร่วมกันทำหอผึ้งเรียบร้อยแล้ว มักจะมีการใส่ข้าวเม่า ข้าวตอก ไปในหอผึ้ง เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ในงานบุญแจกข้าว โดยการจัดทำหอผึ้งนั้นมิได้ถูกจำกัดว่าจะต้องทำจำนวนมากเท่าใด หากญาติของผู้ล่วงลับครอบครัวใดต้องการจัดทำหอผึ้งของตนเอง ก็สามารถจัดทำขึ้นได้ การจัดทำหอผึ้งในงานบุญแจกข้าวนั้น เป็นผลมาจากความเชื่อในชาดกสมัยพุทธกาลว่า ขณะที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จประทับอยู่ที่ลักขิตวัน มีพญาลิงตนหนึ่งได้ทำหน้าที่ปฏิบัติแก่พระพุทธองค์ วันหนึ่ง พญาลิงไปพบรังผึ้งจึงนำมาถวายแด่พระพุทธองค์ หลังจากที่พระพุทธองค์รับของถวายจากพญาลิงแล้ว พญาลิงก็เกิดความปิติเป็นอย่างมาก จึงกระโดดโลดเต้นไปตามกิ่งไม้อย่างยินดี จนในที่สุดก็พลัดตกจากกิ่งไม้ลงมาตาย แต่ด้วยอานิสงส์การถวายรังผึ้งแก่พุทธเจ้า จึงทำให้ไปเกิดเป็นเทพบุตร มีบริวารมากมายอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงทำให้เกิดความเชื่อว่า หากถวายหอผึ้งในงานบุญแจกข้าวแล้ว หลังจากล่วงลับไปแล้ว จะได้เกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดาบนสวรรค์ การทำปราสาทผึ้ง ส่วนมากในอีสานนิยมทำกันมาแต่โบราณ ด้วยเหตุผลหรือคติที่ว่า เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ร่วงลับไปแล้ว เพื่อตั้งความปรารถนาว่า หากเกิดในภพมนุษย์ ก็ขอให้มีปราสาทราชมณเฑียรอาศัย อยู่ด้วยความมั่งมีศรีสุข ถ้าเกิดในสวรรค์ ก็ขอให้มีปราสาทอันสวยงาม มีนางฟ้าบริวารจำนวนมาก เพื่อรวมพลังสามัคคีในงานบุญร่วมกัน พบปะสนทนากันฉันพี่น้อง เพื่อเป็นการประกาศหลักธรรม ศีลธรรม ทางบุญ ทางกุศล ให้ปรากฏ